สวัสดียามเช้าครับพี่น้องวันนี้วันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องว่าผมจะ ปล่อย แม่บัวทองกับน้องบัวหลวง ออกข้างนอกแล้วครับเพราะว่า เขาแข็งแรงนะครับเขาแข็งแรง แล้วเดี๋ยววันที่14 24ครับผมจะให้น้องเบิร์ตเอาควายออกไปกินหญ้าที่แปลงหญ้าด้วยนะครับก็เลยต้อง ฝึกกล้ามเนื้อเขาให้วิ่งได้แข็งแรง จะได้วิ่งตามฝูงได้ทันเนาะ น้องเก่งมากนะครับพี่น้องน้องก็เก่งมากน้องบัวหลวงเก่งที่สุดเลย แข็งแรงเร็วนะครับแข็งแรงเร็วควายออกได้2 วันพี่น้องคิดดู สายสะดือแห้งนะครับสายสะดือแห้งแตกเลย เป็นประโยชน์นะครับประโยชน์ของการที่เรา ใช้ ตอนคลอดใหม่วันแรกนะครับคลอดชั่วโมงแรกเลยนาทีแรกเลยก็ว่าได้ พอหลุดออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือใช้ขี้แม่เขาครับทาสะดือลูกป้องกัน ประโยชน์ของการใช้ขี้แม่ทาสะดือเนี่ยพี่น้องบางคนไม่รู้นะครับ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของความสกปรก แต่จริงๆแล้วผมบอกพี่น้องเลยนะครับมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณโบราณโบราณมาแล้วครับ สมัยพ่อผม โตมาผมก็ได้รับความรู้จากพ่อครับว่า ให้ใช้ขี้แม่ทาสะดือมันจะทำให้ แม่เนี่ยไม่เลียสะดือแล้วก็จะทำให้สะดือไม่จุน ทำให้สะดือไม่เป็น อะไรนะครับไม่เป็น ไส้เลื่อนนะครับไม่เป็นไส้เลื่อนนะดูเลย นางนึกอยากจะลุกก็ลุกเลยทั้งนั้นที่เป็นลูกควายขายาว ประโยชน์ของการใช้ขี้แม่ทาสะดือเนี่ยแม่จะไม่แตะต้องสะดือเลยนะครับแล้วก็ ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวอย่างนี้สะดือแห้งเร็วนะครับแห้งเร็วมากๆนี่2 วันนะ2 วันแห้งแห้งแบบไม่เหลืออะไรแล้ว แห้งแบบสนิทเลยนะผมก็เลยกล้าที่จะปล่อยนางลงไปเล่นน้ำนะครับ เพราะการที่ปล่อยออกจากคอกพยาบาลเนี่ยหมายถึงแม่ก็จะพาลงเล่นน้ำ แม่จะพาลงเล่นน้ำทันที โอ้เนี่ยพูดถึงสุขภาพ บัวหลวงนี่แข็งแรงที่สุดเลยนะครับแข็งแรงที่สุดเลย กินนมเก่งมากแม่ก็ใจดีนะครับแม่ก็ใจดี แม่นี่จะยืนให้ลูกกินนมจนลูกอิ่มนะครับ ลูกจะ กระตุ้นปลุกตอนไหนอยากกินนมตอนไหนลุกยืนทันทีเลยครับไม่มีการบิดพลิ้วไม่มีการ อาจจะ เก็บนมหรืออะไรต่างๆไม่มีการเตะเห็นไหมฮะ ประโยชน์นะพี่น้องจำไว้นะครับเอาขี้แม่ทาสะดือเนี่ย ใช้เนี่ยไปดูนะครับพี่น้องเห็นไหมครับสะดือแห้งแห้งสนิทเลยนะ เป็นขี้ที่ ของแม่เขาอะครับเราก็เอาใส่ถุงมือซะนะใส่ถุงมือแล้วก็เอาน้ำเข้าใส่นะแล้ว กระจายกระจายขี้ให้น้ำให้ขี้อ่ะ มันเละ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 เหลวๆแล้วเราก็ละทาเลยครับทารอบๆทารอบๆทาสายสะดือทารอบท้องนะครับทาเยอะๆนะครับ ของน้องบัวหลวงเนี่ยผมทา2 รอบนะครับทา2 รอบ ถือว่า แจ๋วมากเลยครับ2 วันนะพี่น้องเห็นไหมเกิดวันที่ 21 เวลา 11:10 น.นะครับ แล้ววันนี้เช้าวันนี้ 23พี่น้องเช้า 23 ผมปล่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะ เดี๋ยวทำให้คลิปให้พี่น้องดูพี่น้องอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ซันดาบอกว่าต้อง3 วันขึ้นไป4 วันขึ้นไป5 วันขึ้นไปแล้ว มันแล้วแต่นะพี่น้องมันไม่ใช่ว่าจะมีตายตัวนะครับแต่กฎไม่ใช่ไม่มีกฎตายตัว มันแล้วแต่ว่าเราดูสภาพเขา ถ้าเขาแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวนะผมเปิดประตูก่อน ถ้าเขาแข็งแรงนะครับ หรือสะดือแห้งสนิทนะเราก็พิจารณาปล่อยได้เลยครับแต่ยิ่งเป็นหน้าหนาว สะดือจะแห้งเร็วนะครับ แล้วเราใช้ขี้แม่ทาสะดือนี้จะเป็นการ คูณ2ไปเลยนะครับคูณ2ไปเลยสำหรับ อาการสะดือแห้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พอเราปล่อยแล้วแม่เขาจะพาลูกออกแบบไหน อ่ะเปิดประตูเรียบร้อยครับ ก็ ไปดูกันเลย ไปลูกไปพาลูกออกไปเที่ยวข้างนอกไป ไปแล้ว ดูดิ พอลูกยืนกินนมนี่ใจนี่อยากจะออกแย่นะครับ แต่ พอลูกยืนกินนมนางจะไม่ขยับเขยื้อนเลย ผมชอบควายตัวนี้มากนะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับที่ซื้อมาแพงๆความสูง135เองนะ แต่ประวัติการให้ลูกนี่140กว่าทั้งนั้นนะครับนี่เห็นไหม น้ำนมนี่พลังน้ำนมนี่สุดยอด ลูกนางนี้ขายไป2 ตัว 300,000 กว่าแล้วนะครับพี่น้อง 300,000 กว่าแล้ว ตัวที่3เสียชีวิตเสีย ได้มากนะครับมันงั้นตัวที่3ก็เป็นลูกเพชรภูแพง สงสัยเราต้องออกแรงดึงหน่อยนะพี่น้องนะ นางให้ลูกกินนม พี่น้องจะได้เห็นภาพเนาะ ไปลูกไป นู่นนู่นไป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  ออกไปเร็วๆ มันกระตุ้นว่าไงคะลูกสาวว่าไงคะโอ้โห เอาละได้ออกสู่อิสรภาพ ไม่ต้องโดนกักขังบัวหลวง ตามแม่ไปลูก <laughs> น้ำขาวปลาอะไรต่างๆก็แห้งแห้งดีนะพี่น้องแห้งดี ไม่เอาไม่ย้อนเข้ามาแล้วไม่ย้อนเข้ามาแล้วไม่มาเล่นแล้วไปนู้นไปกับแม่นู้นไป <laughs> จะย้อนกลับมาเล่น น้ำขาวปากก็แห้งดีนะอวัยวะเพศก็ยุบสนิทแล้วนะครับพี่น้องยุบ ก็เดี๋ยวติดตามดูผลงานว่ายาล้างมดลูกทำงานได้ระดับไหนนะครับ ไปแล้วครับก็จะมีน้ำเล่นอยู่2บ่อ ฝั่งทิศใต้กับฝั่งทิศเหนือบ่อทิศใต้กับบ่อทิศเหนือเละหมดเลยนะครับหน้าน้ำปีนี้เดี๋ยวหน้าแล้งมาเนี่ยจะต้องปรับ ใหม่นะ จะต้องปรับพื้นที่ใหม่นางควายเดินกันเละหมดเลย เห็นไหมพี่น้องเดินแข็งแรงมากนะครับเนี่ยวิ่งในคอกวิ่งแล้วนะ วิ่ง สนุกสนานทุกวันเลย เหลือเชื่อควาย2 วันเองนะครับลูกควาย2 วัน ออกมาแข็งแรงตัวใหญ่มากครับแข็งแรงแล้วตัวใหญ่ นะดูไข่ขาวสิครับ ไข่ขาวนี่รักน้องมากนะเลียทั้งคืนอ่ะคอยจะเฝ้าเลียคอยจะเฝ้าเล่นกับน้อง ชื่นใจเห็นแล้วเขาไม่รังแกน้องเนาะเขาปกป้อง อย่างนี้ชอบเลยครับถ้าหมาเป็นอย่างนี้เลี้ยงแล้ว คุ้มค่าข้าวหน่อย <laughs> ไปแล้วนะครับเดินสุดคอกแล้วเดินเดินจะไปหาฝูงแล้วนะ โอเคเช้านี้ก็เอาภาพน่ารักน่ารักของน้องบัวหลวงน้องบัวหลวงมาให้พี่น้อง FC ได้ชมกันเนาะ เอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ชม ฝากติดตามด้วยนะครับบัวหลวงจะอยู่ซันดาฟาร์มไปตราบนานเท่านานจะเป็นแม่ พัฒนารุ่นต่อๆไปเลยครับพี่น้องสวัสดีครับ